สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันพฤหัสนะครับเช้าวันพฤหัสที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คริสตศักราชสองพันยี่สิบเอ็ดเวลาตอนนี้ ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ เป็นเรื่องมาเล่าสู่กันฟังอีกต่อไปครับเรื่องราวส่วนตัวนะครับเล่นลูกกลิ้ง นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัดให้ดูนะครับ ผมเล่นลูกกลิ้งท่ายืนนะครับสามยกนะครับสามยก ยกละสิบครั้งนะครับยกละสิบครั้งนะครับ ท่านใดที่เล่นลูกกลิ้งท่ายืน มีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับที่เล่นใหม่ๆนะครับแล้วก็ได้สุขภาพแบบไหนบ้างมีผลข้างเคียงอย่างไรบ้างมาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังบ้างนะครับอ่ะในส่วนตัวผมวันนี้ก็จะไม่พูดมากนะครับก็จะเล่นอย่างเดียวครับท่ายืนนะครับ ท่ายืนของผมบางบางคนบางท่านถามนะครับว่า พี่เวลาเล่นเอ่อ ตัวเราถึงพื้นไหม ขาเราติดพื้นไหมถ้าเข่าเราไปกระแทกกับพื้นหรือไปติดกับพื้นมันจะทำให้ปวดเข่านะครับให้ลอยอยู่นะครับ ผมจะแสดงให้ดูก่อนนะครับ แสดงให้ดูก่อนสักเอ่อ สักหนึ่งครั้งสองครั้งนะครับ มันต้องลอยอยู่นะครับ เราทำใหม่ๆเราค่อยๆดันถ้าให้ดีหาลูกกลิ้งที่มีแคมล็อกครับ ที่มีแคมล็อกนะครับ เราจะทิ้งตัวไประยะไหนนะครับวิธีฝึกใหม่ๆนะครับหรือดันเข้ากับข้างฝาผนังนะครับ ดันดันตัวเองไว้เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเราถลาย ล่วงลงไปนะครับวิธีการจับของผมนะครับผมก็จำมาจากพี่ๆเขาที่เอ่อเขาเล่นมาก่อนนะครับวิธีการจับของผมย้ำก่อนนะครับผมจับมือผมจับลงไปห้านิ้วอย่างนี้จับลงไปอย่างนี้นะครับ นะครับผมไม่จับคาบลงไปอย่างนี้คาบลงไปอย่างนี้นะครับเพราะคาบอย่างนี้ในส่วนตัวผมนะครับมันจะทำให้ปวดข้อมือครับ จับลงไปห้านิ้วอย่างนี้เวลาที่ผิดพลาดถลายปุ๊บลูกกลิ้งมันก็จะ เราก็มือเราก็จะปล่อยลูกกลิ้งให้วิ่งออกไปเลยตัวเราก็จะกระแทกลงกับพื้นนะครับพื้นก็ก็จะได้รับบาดเจ็บน้อยหน่อยโดยที่ไม่ได้กระแทกกับลูกกลิ้งนะครับมีบางท่านนะครับถ้าผิดพลาดผมอยากจะแสดงให้ดูท่าผิดพลาดนิดนึงนะครับ เวลาเราดันลูกกลิ้ง แบบไม่มีผ้าสักหลาดก่อนครับอ่ะสมมุตินะครับเรายังไม่มีผ้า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 ยางผ้าสักหลาดอย่างนี้ไม่ใช่ผ้าสักหลาดครับไม่มีผ้ายางอย่างนี้นะครับ นะครับ อย่างนี้ครับเวลาดันนะครับ อย่างนี้ ดันออกไปครับ เราไม่เก่งหน้าท้องนะครับ บางท่านเนี่ยที่บอกว่าดันกั้นเกร็ง พอเราไม่เกร็งหน้าท้องและเราไปหมดแรงกลางคันนะครับช่วงจังหวะดึงกลับมา เพราะเรากลัวว่าเราจะถลาย ล้มลงไปได้รับบาดเจ็บเวลาเรากระชากดึงกลับมาเรากระชากเร็วดูนะครับวิธีกระชากเร็วๆครับเพราะเราต้องกระชากเร็วๆเพราะว่าอะไรเพราะเรากลัวเราจะ ลูกกลิ้งจะถลายพาเราล้มลงไปข้างหน้า นะครับกลัวคางเรากระแทกลงพื้นเราก็ดึงกลับมาเร็วๆก็ยังได้รับบาดเจ็บเหมือนเดิมเพราะตัวกับตัวผม เจอกับตัวเองประสบกับตัวเองมาแล้วครับอย่างนี้ครับ ดูนะครับเหตุผล ที่ผมถนัดเท้าชิดก็เพราะเหตุผลนี้แหละครับผมจะแสดงท่าผิดๆที่ที่ว่าครับทีแรกผมเล่นอย่างนี้นะครับ แต่บอกก่อนนะครับ เล่นท่าไหนก็ก็ได้ทำอย่างไรก็ได้เท้าห่างเท้าชิดเนี่ยแล้วแต่เราถนัดครับเราถนัดเราก็ทำอย่างนั้นเลยครับผมไม่ได้ไปฟิกว่าต้องทำอย่างนี้ถูกวิธีทำอย่างนี้ผิดนะครับแต่ผมแสดงให้ดูเฉยๆนะนะครับถ้าเท้าห่างนะครับสมมุติครับ นี่ครับ ดันออกไปนะครับ พอเราดันได้แค่นี้ เราหมดแรงนะครับเราดึงกลับมาเราดึงเร็วปึ๊บ ลูกกลิ้งมันถลายมาอย่างนี้ครับปึ๊บตัวเราล่วงลงไปอย่างนี้กระแทกครับ นะครับเพื่อนๆพี่ๆดูนะกระแทกครับเรียบร้อย ลูกน้องพังนะครับจุกครับ ผมก็เลยมาเล่นเท้าชิดนะครับ แล้วทีนี้ วิธีผิดพลาดอีกอย่างหนึ่ง วิธีจับ จับแบบห้านิ้วลงไปอย่างนี้นะครับถ้าผิดพลาดนะครับดูนะครับ ถ้าเราผิดพลาดนะครับสมมุติว่าเราหมดแรงนะครับ นี่ครับ ถลายปึ๊ดผิดพลาดปึ๊บเราจะปล่อยลูกกลิ้งวิ่งไปอย่างนี้เลยนะครับ ตัวเราก็จะทิ้งตัวอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจับ นะครับ เราจับห้าเอามือคาบลงไปนะครับจับเอามือคาบลงไปอย่างนี้ เพราะว่าเรากำจับไว้แน่นๆไงครับ พอพลาดปุ๊บ พอเวลาพลาดปุ๊บดันอย่างนี้พลาดมันจะเป็นอย่างนี้กระแทกหักมือเรานะครับเราจะไม่ปล่อยเพราะเรากำไว้อยู่ครับ เราจะไม่ปล่อยลูกกลิ้งนะครับ มันก็จะเจ็บเยอะหน่อยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ การผิดพลาด ก็ล้วนแต่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดทั้งปวงนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยครับ นะครับก็เลยต้องหาผ้ารองครับผ้ายางรองนะครับ ผ้า ซี พี ยู นะครับ มันจะเป็น พื้นจะหนึบๆหน่อยยึดกับล้อลูกกลิ้งได้ดีนะครับ ถ้ายืนของผมนะครับ เล่นสามยกนะครับยกละสิบครั้งนะครับ ผมทำเท่าที่ผมทำได้นะครับทำเท่าที่ผมไหวนะครับแต่ว่าใช้ลูกขยันเล่นทุกวันนะครับอ่ะเริ่มนะครับทีนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอเราทำเสร็จปุ๊บ ชูมือขึ้น สูดลมหายใจเข้าลึกๆผายปอดออกมา แล้วเราจะรู้สึกดีขึ้น แล้วเราก้าวเดินค่อยก้าวเดินออกมา ถ้าเรายืนขึ้น แล้วก้าวเดินเลย ออกมาเลยนะครับ มันเหนื่อย จะทำให้เราถลา เซหรือล้มได้ หน้ามืดลมออกหู ผมเคยเป็นแล้วครับ ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยชูมือขึ้น จนกว่าเราจะรู้สึกดีขึ้นก็ได้ครับ เป็นการผายปอดได้ดีเช่นกันครับ เสร็จหนึ่งยกเราก็มาออกกำลังกาย ท่า basic warm ร่างกายรอครับ ท่าที่ผมออกนะครับ ก็จะเป็นท่าประมาณนี้ครับยกเท้าซ้ายเท้าขวาสลับฟันฟา สี่สิบห้าสิบ ครั้งนะครับ วอร์มรอนะครับ จนกว่าเราจะหายเหนื่อย เพราะเหตุผล ออกกำลังกายวอร์มร่างกายรอนะครับ ถ้าเราไปนั่งพักไม่ดี ส่วนตัวผมนะครับบอกก่อนนะครับไม่ดีตรงไหนครับ พอนั่งพักจนหายเหนื่อย แล้วมาเล่น มันเกิดอาการขี้เกียจ ร่างคล้ายๆกับแบบว่าเราไปนั่งพัก แล้วมาเล่น ร่างกายเราเนี่ยเหมือนกับเราบอกร่างกายเราว่า เราหยุดพักแล้ว แล้วกลับมาเล่น เหมือนกับร่างกายมันไม่ไม่ ไม่ฮึดเหมือนเดิมไม่ ไม่เตรียมพร้อมนะครับที่จะเล่นอยู่เพราะเราจะเลิกใช้ร่างกายเราแล้วนะครับแต่ถ้าวอร์มร่างกายไว้อย่างนี้นะครับ นะครับวอร์มร่างกายไว้นะครับกระโดดโลดเต้นไปเรื่อยๆยังไงก็แล้วแต่ครับ รู้สึกดีหายเหนื่อย ไปเล่นยกที่สองนะครับ แต่ส่วนตัวผมนะครับผมไม่ฝืน ไป fix เล่นยี่สิบ สามสิบ สี่สิบครั้ง ไม่ฝืนครับ ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้เยอะขนาดไหน บางคนบางบางท่านถามครับ เล่นได้นะครับ สิบสี่ สิบห้า ยี่สิบครั้งก็ได้ผมเคยลงคลิปไปแล้วครับลองไล่ดูคลิปผมนะครับเล่นได้ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย ร่างกายแต่ละคนเนี่ยจะทำได้เท่าที่เราทำไหวนั่นแหละครับ เราจะทำได้ให้ได้มากไปกว่านั้นก็ก็คงจะไม่ได้เพราะร่างกายคนเราไม่เท่ากันไม่เสมอกัน ฉะนั้นเขาไม่กำหนดน้ำหนักให้เสมอต้นเสมอปลายรุ่นนี้รุ่นนี้เหรอครับ บางคนแข็งแรงแข็งแกร่งก็จะเล่นได้เยอะนะครับฉะนั้นปุ๊บเราไม่ต้องไปโฟกัสไป fix ตรงนั้น เรามา fix เรื่องสุขภาพ ขอให้เราเล่นอย่างสม่ำเสมอขยันเล่น ผมเชื่อไปอย่างยิ่งว่า ท่านจะทำได้ดีเองนะครับแล้วก็จะค่อยๆไต่ไปทีละขั้นทีละขั้นแล้วก็จะเล่นได้หลายครั้งหลายยก แรงฮึดจะมี มีปอดที่ขยายแข็งแรงนะครับมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะครับ ท่านก็จะเล่นได้เองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทานอาหารให้ครบห้าหมู่เป็นเรื่องที่ดีส่วนตัวผมเนี่ย ทานอาหารไม่ครบห้าหมู่ผมยอมรับครับใช้คำว่าทานคลีนก็ถูกครับ เป็นสายมังครับผมสายมังนะครับเหตุผลก็เพราะว่าผมเคยเป็น